สวัสดีครับผมธนกร สินเกษม นายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ชีวิตของคนเรานะครับได้ถูกกำหนดมาแล้ว 90% แต่ 10% นั้นพวกเราต้องแสวงหาเอาเองนะครับ เช่นตั้งชื่อให้ถูกต้องนะครับ วางฮวงจุ้ยบ้านให้ดี นะและที่สำคัญต้องรู้ฤกษ์ยามที่ดีจะทำอะไรนั้น ถ้าเราได้วันที่ดีวันฤกษ์ยามที่ดีนั้นก็จะพบความสำเร็จ ในปี 2558 นี้ได้มีวันที่ดีๆหลายวันในแต่ละเดือนดังต่อไปนี้ครับ ในเดือนเมษายน 2558 มีวันที่ดีๆเป็นมงคล 3 วันดังนี้ครับวันจันทร์ที่ 6 เมษายน 2558 นี้นะครับดีเยี่ยม ฤกษ์ล่างเป็นวันอมฤคโชค คือโชคดีอันดับศูนย์ความสำเร็จที่เจริญถาวรและ เป็นวันชัยโชคจะได้โชคที่ดีแข่งขันอะไรก็ชนะ ราชาโชค จะได้รับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่และความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ด้วยนะครับ และทางกาลโยคก็ยังเป็นวันอธิบดีคือวันแห่งความเป็นใหญ่ ดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลต่างๆได้ครับ วันต่อไปคือวันอังคารที่ 14 เมษายน 2558 ฤกษ์วันนี้นะครับดีเยี่ยมฤกษ์ล่างวันฟู ทำการมงคลใดๆก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับ และเป็นวันชัยโชคจะได้โชคที่ดีแข่งขันอะไรก็ชนะ ดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลต่างๆได้ครับ วันต่อไปคือวันจันทร์ที่ 20 เมษายน 2558 ฤกษ์วันนี้นะครับดีเยี่ยมฤกษ์ล่างเป็นวันอมฤคโชคคือโชคดีไม่ดับศูนย์ความสำเร็จที่เจริญถาวรชัยโชคจะได้โชคที่ดีแข่งขันอะไรก็ชนะ ราชาโชคคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลต่างๆได้ครับ สำหรับฤกษ์ดีในเดือนเมษายน 2558 ก็มีเพียงแค่นี้ครับ